ได้แล้วมาเด้อพี่น้องเอ้าไม้กวาดกันอยู่นี่ <laughs> มื้อนี้เมนูพิเศษจ้า ว่าสิอ่อมน้องงัว ที่เครื่องเฮา
ช่วยให้บ้านเนี่ยนะเกลือทานมาหน่อย หมดแล้ว
เดี๋ยวเติมถ่านอีก ของก็ขายไปนำ โอ้ขายบ่ได้
เกินพี่ เกิน เอาหมดได้ไหม
เงียบจ้ะช่วงนี้เงียบเงียบ ร้านนั้นเขาเจ้าก็นั่ง ลวกๆเอาซื่อๆ
เออซูม
3 กิโลคนเดียวนี่เบิด
ซูมให้หน้าด้วย เป็นหน้าคนทำเลยนะ
เสียงบอกเพี้ยวของกู เดี๋ยวถ้าเอาหน้ามานี่ออกเขาลวกกันซื้อ
เอาออกเลยครับ
เออ พอหรือยังนี่เป๊
พอแล้วครับ เดี๋ยวต้มใส่น้ำไปเลย
เดี๋ยวใส่น้ำไหม ใส่บุไข่สาพาดพี่น้องเมืองไข่สา ขวดใหญ่ๆ หากกล้วยไข่สา หอม เอาโอเค
จะใส่
อะไรก่อน
จะใส่เครื่องก่อนนี่ ถ้าไม่ใส่เครื่องมันจะให้มันหอมได้ไงอ่ะ
เออใส่เครื่องก่อนเนาะ
ใช่ใส่เครื่องก่อน
เครื่องกับนี่เลยตะไคร้
เดี๋ยวก่อนจะเพิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวนี้ มันออกยังมันถ่ายยังเนี่ย ดูสาบรถนี่ใช้ไม่เป็นเนี่ยถ่ายยัง
ไปแล้ว
ฮะ
นี่ไงมันขึ้น
อ๋อมันขึ้นแล้วอ่ะแล้ว
ใส่แล้วก็เอาต่อ
ต่อเลยครับ
พริกหอม ค่ะ ปั๊บรอสิบัดนี้ คือบ่ต้องรอเขาใส่เลย
ใส่เลยครับ
เปรวบรัดตัดตอน
ตอนเลย
ใส่น่องเข้าไป น้องวัวหรือลูกวัว
น้องบัว
ไข่สาพี่น้อง หากกล้วยหากข้าว
ไม่เป็นไรเราอีกว่า
ดูหน้าคนทำ
รอเดือดปะนี่รอเดือดป้าพ่อกับสิปรุงแล้วก็ใส่ผัก ผักของเฮาโอ้ยมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องหอยไง โอเค
ไลฟ์สดเลย ดู ดูนี่อันนี้คนกินครับคนกินอยู่ทางนี้ เลอะเลอะเลอะนี่คนกิน
เมนูอะไรเมนูอะไร
อันนี้นี่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม
ไม่ลังขึ้นอะไรใจ
ดูหน้าคนทำ สวย สวยมากเลย คนทำสวยมากเลย
จืบ ปั๊บยี่ขี้เดียเด้อจ้ะโอ้เฮ็ดอยู่ร้านชิวๆเบบี เกลือนิดหน่อยจ้า ต้มผัดแกงทอดความอร่อยในพริบตา โอ้ย ผงนัว
ปลาร้าครับปลาร้าของแซ่บอยู่ โอ้ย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 มันเป็นยัง จอยจอย ทำอะไรเนี่ยแกเพียงเลยอ่ะ
ใส่ผักกว่านี้เฮ้าพี่น้องเอ้ย
ใส่ผักหน่อย พี่น้องเอ้ยใส่ผักแล้ว
ใส่อันผักอีเลิศอันนี้ผักชีลาวต้นหอมค่ะ หวดลงไปหอมหอม <laughs> นี่นั่งข้างเคียงผักอีลุยที่ โลละ30 บาทส่วน อ้าวถ่ายซัวพี่น้องเดี๋ยวไปล้างอันนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปล้างอันนี้ก่อน เดือดพุดๆอยู่ หอมหอม
หอมหอมป่ะ
โอ้ยหอมหอมหอม
โอ้ ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนทำไปมือคนทำจ้ะถือเบียร์ไปด้วยจ้า
โอ้ย บางกับว่าหาเก็บนั่นโอ้ย ขายของกันอย่างแค่
เนี่ยพี่น้องกำลังเลือดเลยเนี่ยเลือดเลย